สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับแมลงปอนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ตัวใหญ่นะครับผมตัวใหญ่จะเป็นกระดาษ 21 คูณ 21 นะครับผมตัวเล็กก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วแต่จะเอาตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับตัวเล็กก็จะอยู่ที่กระดาษ 10 คูณ 10 นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับก็เตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นนะครับผมโอเค ให้เรามาวางในแนวตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็พับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้เลย เล็งให้ตรงนะครับผมขอบชนขอบนะครับแล้วก็ค่อยๆรีดนะครับผม ปึ๊บโอเคโอเคขั้นตอนนี้ก็ทำการตัดได้เลยครับผม ชึบโอเคครับผมกระดาษอันนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับเราจะเก็บไว้พับอย่างอื่นได้นะครับผมไว้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ โอเคพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมตอนนี้เราจะมีขีดเฉียงแบบนี้อยู่1ขีดนะครับผมให้เราทำการพับสามเหลี่ยมอีกรอบหนึ่งนะครับแบบนี้เลยปึ๊บ แล้วก็รีด โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้เราก็เปิดมานะครับผมตอนนี้เราจะได้2ขีดแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการพลิกกระดาษมานะครับผมปึ๊บ แล้วก็พับครึ่งกระดาษนะครับ เล็งตรงแล้วก็รีดนะครับผมปึ๊บ เปิดออกมาให้เราทำการพับอีกครึ่งหนึ่งนะครับผม ปึ๊บโอเคพอเราพับได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการเปิดกลับมาครับแล้วก็พลิกกลับมาด้านเดิมครับผมปึ๊บแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราทำการบีบเลยนะครับผมบีบเข้าแบบนี้นะครับปึ๊บบีบรวมเข้ามาปุ๊บนี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เราทำการรีดด้านข้างปุ๊บ โอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับขอบนี้นะครับผมมาชนกับขีดในนะครับให้เราทำการพับสามเหลี่ยมเข้านั่นเองนะครับผมแบบนี้เลย ขอบต้องชนกันนะครับผมขอบชนขีดในนะครับผมแบบนี้นะครับตรงๆนะครับผม แล้วก็ทำการรีดปุ๊บ ให้เราทำการพับแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับผม ปึ๊บแล้วก็รีดนะครับ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการพลิกกลับด้านมานะครับผมปึ๊บด้านนี้เราก็พับเหมือนกันเลยนะครับผมเหมือนเมื่อกี้เลยครับผม โอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราทำการเปิดออกมาเลยครับปุ๊บนี่จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเปิดกระดาษแผ่นบนสุดเลยนะครับผม เราทำการเปิดออกมาแบบนี้นะครับผมดันขึ้นไปปุ๊บนี่ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับด้านข้างเข้ามานะครับผม ให้เราพับเข้าด้านข้างเข้ามาแบบนี้นะครับปุ๊บ นี่เลยนะครับผมแล้วก็บีบตามรอยนะครับผมตามรอยขีดนะครับปุ๊บทั้งสองข้างเลยนะครับผม บีบเข้ามาปุ๊บนี่ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ปุ๊บ นี่เลยครับผม โอเคพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วเราก็พลิกนะครับผมพลิกกลับด้านมานะครับอีกด้านนึงก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผมทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับทำการเปิดกระดาษแผ่นบนสุดเลยนะครับผม ดันขึ้นปุ๊บพับด้านข้างเข้านะครับพับทั้งสองข้างเลยนะครับปุ๊บ แบบนี้เลยนะครับผมปุ๊บ โอเคพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็พับลงมาปุ๊บทั้งสองข้างนะครับ มาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมโอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการเปิดกระดาษแผ่นบนขึ้นแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็พับด้านข้างนะครับผมนี่นะครับผมเห็นไหมมันจะมี2อัน2ข้างนะครับผมพับด้านขวา ออกไปแบบนี้นะครับผมขอบนี้จะชนกับขีดด้านในพอดีนะครับปุ๊บ แล้วก็รีดนะครับผมโอเคจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับ ปุ๊บ โอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราจับขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็ทำการเปิดนะครับปุ๊บ เปิดตรงนี้ด้วยนะครับปุ๊บนี่ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราเอานิ้วชี้นะครับผมดันเข้าไปตรงนี้เลยปุ๊บ อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็พับลงปุ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับ ปุ๊บนี่นะครับเปิดขึ้นมาดันเข้าไปข้างในนะครับปุ๊บนี่ โอเคก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยครับผม โอเคพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการพับอันนี้เข้ามาเลยนะครับผมพับ ปุ๊บขอบชนขอบนะครับผม ขอบจะเอามาชนขอบในแบบนี้นะครับปุ๊บ แล้วก็เราก็พับตรงนี้ลงมาเลยนะครับผมพับตามมาเลยปุ๊บ ปุ๊บนี่นะครับผมเราจะพับลงแบบนี้นะครับแล้วก็รีดปุ๊บ นี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้จะชนขอบชนขอบเลยนะครับผมแต่ด้านบนนะครับเราจะเว้นระยะห่างประมาณนี้นะครับผมตรงไปแบบนี้เลยโอเคเดี๋ยวพี่นนท์พับให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับผมแบบช้าๆนะครับผมน้องๆก็สังเกตดีๆนะครับโอเคขั้นตอนนี้นะครับผมให้เราทำการพับ ไปตัวนี้นะครับผม พับเข้าแบบนี้เลยนะครับผมพับปุ๊บ นี่นะครับผมเราก็จะมาชนขีดด้านในเลยนะครับ ปุ๊บ ปึ๊บนี่ทำการรีดไว้แบบนี้ก่อนเลยนะครับ โอเคตอนนี้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เราทำการบีบตรงนี้ไว้ก่อนปึ๊บโอเคพอเราบีบในลักษณะนี้แล้วนะครับผม จับไว้นะครับแล้วเราก็มาพับตรงนี้นะครับผม พับแบบนี้ลงนะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับ เราค่อยๆพับนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับ ปึ๊บนี่เราก็บีบลงแบบนี้เลยปึ๊บแล้วเราก็รีดด้านข้างนะครับผมปึ๊บ นี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมทั้งสองข้างนะครับจะเป็นแบบนี้เลย โอเคนี่พอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนนี้นะให้เราทำการพลิกกลับด้านมานะครับผมปึ๊บนี่จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับโอเคขั้นตอนนี้เราก็พับเข้าเหมือนเดิมเลยนะครับผมขอบนี้มาชนกับขีดในนะครับผมให้เราทำการพับเข้ามาปึ๊บ ปึ๊บพอตรงแล้วนะครับผมให้เราทำการรีดเลยปึ๊บ โอเคพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมให้เราพับอันนี้ลงเลยนะครับผม เราก็จะดัน ลงแบบนี้นะครับปึ๊บ นี่เลยนะครับผมตรงมุมตรงนี้มันก็จะแหลมพอดีนะครับปึ๊บแบบนี้เลยแล้วก็รีดปึ๊บ นี่โอเคนะครับผมนี่ปีกด้านข้างเราก็ได้แล้วนะครับผมจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่นนท์พับไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับผม ให้เราทำการพับเข้ามาแบบนี้เลยปึ๊บ นี่นะครับผม ขอบนอกจะชนกับขีดในแบบนี้เลยแล้วก็รีดนะครับปึ๊บ นี่ให้หัวมันแหลมแบบนี้นะครับผมปึ๊บโอเคพอเราพับเข้าแบบนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการพับด้านข้างแบบนี้เลย ปึ๊บ นี่นะครับตรงนี้มันจะเฉียงเข้าแบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างนะครับปึ๊บ แบบนี้แล้วก็รีดได้เลย รีดด้านบนด้วยนะครับปึ๊บ โอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมใกล้ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมขั้นตอนนี้นะครับให้เราเอากรรไกรนะครับผม มาตัดปีกทั้งสองข้างนะครับผมแบ่งข้างละ2ปีกนะครับผมแบบนี้เลยให้เราตัดตามเส้นนะครับปึ๊บนี่เราจะตัดแค่นี้นะครับผมให้เราทำการตัดทั้งสองข้างเลยนะครับโอเคครับผมพอเราตัดปีกทั้งสองข้างแบบนี้ได้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราทำการพลิกกลับมาแบบนี้เลยปึ๊บโอเคเราจะเอาด้านนี้นะครับผมพับเป็นหัวนะครับให้เราทำการม้วนนะครับผม ให้เราทำการม้วนกับดินสอปากกาก็ได้นะครับหรือไม้ก็ได้นะครับผมไม้ลูกชิ้นก็ม้วนได้นะครับปึ๊บเราจะม้วนเข้าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถอดออกปึ๊บ โอเคแล้วเราก็บีบไว้นะครับผมตรงนี้เราจะทำเป็นหัวมันนะครับผมนี่จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมโอเคครับผมพอเราม้วนหัวได้แบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะดันบีบเข้ามาประกบกันแบบนี้นะครับผมปึ๊บนี่จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เราบีบเข้านะครับผมให้เท่าๆกันแล้วก็รีดนะครับปึ๊บ นี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมขั้นตอนนี้นะครับผมขั้นตอนสุดท้ายเราก็พับปีกลงนะครับปึ๊บ พับปีกทั้งสองปีกนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับ ปึ๊บ นี่พับลงแบบนี้เลยแล้วเราก็เปิดขึ้นนะครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับให้ปีก2อันหลังนะครับผมให้อยู่ข้างล่างนะครับปีกด้านหน้านะครับผมให้อยู่ข้างบนแบบนี้ทั้ง2ปีกเลยนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับผมโอเคแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมแมลงปอของเรานะครับผมสวยๆเท่ๆเลยนะครับผมแบบนี้เลยแล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมใครจะพับสีไหนนะครับผมสีเขียวก็สวยสีเหลืองก็สวยสีฟ้าก็ได้สีแดงก็ดีนะครับผมโอเค นี่เลยครับผมมันก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมกับต้นฉบับที่พี่นนท์พับไว้นะครับผมโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแมงปอนะครับผมนี่ตัวจิ๋วก็มีนะครับผมตัวจิ๋วตัวเล็กนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับพี่นนท์นะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ